ปีนหมูปีนหมูปิ้งสิน้นหมูสิ้นหมูมาตลาดสิ้นหมูมาตลาดอันนี้ผมมีเขียดมั้ยนี่บม่ได้เขียดแต่หายาอกอยู่เรือ่อเวลาอยู่บินี่กเเ็เขียดทางแก้วบดบม่ได้ไปหาจะวียกเวียก เลยซื้อสินมูตลาดนี่แล้วมาก,กินจำหมักแง้งกับสินมูก้อนเจ้เาเพื่อนเกินสินมูลองเบิ่งมือนีอ้กินสินมูกับำหม,ม,ม,มักแดงสอาดสอาดเล็กขี้ขาไม่เอาอีทำ ไม่ชี้แต้มมาตราดงูทุกแล้วยังตำแปงอันนี้ล่างเลกตะขุดเลยครัวกร มันหมดลายก็พอดีนี่จะหมางน้อยมาหมดแปลงตลาดมาตั้มเหมือนมันบมดได้ปลูกเองแปลงเกียมนานพักก็ได้นานพักก็สปปกก่สิบูปลู่ตกมดแปลงสิบูปู่จะพักพักกับเผากันยังปลูกกับเผาก่อน Tambak kua, walaupun buat, nak. Tambak teling buat juga.

để ta mang là một việc tiếp theo ở lại không กระปุกบูดองบูแมนกระแดงได้หน่เนาะเอากระแดงก่อนนี่ปูดองอีกเอาขวดใส่ ตำมักแดงซีมือ้อยเด้อร์มันนี่ให้เขาขวายมันหอมอีกได้ค่อนให้เขาขว้าบ้านเนาะสงสัย,ย่านแต่เพ็ดแน,น่

แปดต่อเช็ค่ใ่แล้วจ้าเราแช่บ้นบ้านเงื้ มันแทบเป็นบึดหนมดตอหงตัววนไข่หัวชอันนี้ใชใ่ไปแยกหัวซัดไข่ยื่นหนังปลาไปแยกวชะมีเศษต้องซื้อแล้วนี่ซื้อเปล่ปะซื้อี่ใช่เด็กสักสาวันเนี่ย Hãy subscribe mất. Cho kênh Ghiền Mì Gõ Để không bỏ nha. những video hấp dẫn Gracias. ja und dann